สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูน้อง Baby Three กระต่ายดำหูตกที่ปอยเพิ่งจะ custom เสร็จกันค่ะ ตัวนี้ปอยตั้งใจจะ custom ให้เหมือนตัว Secret Baby Three 400% V2 เขาที่เพิ่งออกมานะคะ จะเป็นน้องกระต่ายดำหูตกใส่ชุดเจ้าสาวตัวนี้ค่ะ หลังจาก custom ออกมาแล้วปอยก็ถูกใจนะคะ ตัวนี้ปอยชอบมากๆค่ะสำหรับพิกัดของที่ปอยใช้จะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ในคลิปนี้ปอยอาจจะไม่ได้ถ่ายวิธีการทำให้ดูแบบละเอียดนะคะ เพราะว่าตัวนี้ปอยใช้เวลาทำทั้งวันเลยค่ะ ไม่ทันได้ถ่ายนะคะ แล้วก็ทำแบบลองผิดลองถูกค่ะ แต่ว่าปอยจะมาแนะนำแนวทางในการทำนะคะ แล้วก็ไอเดียว่าตัวนี้ปอยทำมาจากตัวไหนบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากส่วนหน้าแล้วก็หูของน้องเนี่ยปอยใช้คอกระต่ายเมืองนะคะ หน้าแล้วก็หูของกระต่ายดำปอยใช้เป็นน้องคอเมืองกระต่ายตัวนี้ค่ะ คอกระต่ายลิลลี่นะคะ ใช้เป็นน้องตัวสีดำค่ะ วิธีการทำก็คือปอยจะเลาะหัวกับตัวน้องออกจากกันนะคะ แล้วก็ใช้ในส่วนหัวกับหูค่ะ ในส่วนของหูน้องจากที่อยู่ด้านบนปอยก็เอาลงมาทำเป็นหูตกแบบนี้ค่ะ ส่วนของตัวน้องเนี่ยปอยใช้ตัวน้องแพนด้า V3 นะคะ นี่ค่ะ น้องแพนด้า V3 ปอยก็เอามาเลาะออกจากตัวเหมือนกัน แล้วก็ใช้ตัวทำให้น้องกระต่ายนะคะ ส่วนหัวของแพนด้าปอยก็เอามาต่อกับตัวเมืองกระต่ายค่ะ ออกมาจะได้เป็นน้องแพนด้าในท่านั่งแบบนี้นะคะ ดูน่ารักดีเลยค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองถอดชุดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ด้านในจะเป็นตัวน้องแพนด้าแบบนี้นะคะ สำหรับชุดอันนี้ปอยก็ตัดเองค่ะ ตัดเป็นชุดเจ้าสาวสีขาวนะคะ ผ้าที่ใช้ในการตัดปอยจะใช้เป็นผ้าลูกไม้แบบนี้ค่ะ เอามาตัดเป็นชุดน้องนะคะ อันนี้ปอยตัดแบบยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ตัดลักษณะนี้ค่ะ ในส่วนของดอกไม้สีชมพูอันนี้ปอยใช้เป็นดอกไม้ที่ติดหูของน้องมาการองคอมาการองแบบนี้นะคะ เอาตัวดอกไม้มาติดที่เสื้อค่ะ นี่ค่ะ ชุดนี้เย็บออกมาปอยก็ชอบนะคะ ถูกใจเลยค่ะ ที่ด้านหลังปอยใช้เป็นกระดุมแป๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของหูน้องเนี่ยปอยใช้ผ้าขนสีดำในการเพิ่มความยาวด้วยนะคะ ผ้าขนสีดำที่ใช้เนี่ยจะเป็นเศษหัวจากส่วนผ้าหน้าของน้องวัวคอหัวโตนะคะ น้องวัวคอหัวโตอันนี้ใช้ได้คุ้มค่ามากๆค่ะ ใช้จนหมดเลยนะคะสำหรับตัวของน้องวัวคอหัวโตปอยเอามาทำตัวของน้องตัวนี้ ส่วนหน้าสีขาวก็เอามาทำหูของน้องตัวนี้ค่ะ แล้วก็เหลือแค่ส่วนสีดำๆของหน้าก็ยังเอามาทำหูของกระต่ายได้อีกนะคะ ใช้จนหมดเกลี้ยง อันนี้คุ้มค่ามากๆค่ะ แล้วก็ต่อมาส่วนสีเหลืองของหูกระต่ายเนี่ยปอยใช้เป็นผ้าลายสก๊อตแบบนี้นะคะ เอามาเย็บเป็นรูปหูแบบนี้ แล้วก็เย็บแปะติดลงไปที่หูสีดำของน้องกระต่ายค่ะ อันนี้ปอยไม่มีผ้าลายสก๊อตสีแดงกับดำตามตัวแบบนะคะ ก็เลยใช้เป็นสีเหลืองแทนค่ะ นี่ค่ะ ตามตัวแบบจะใช้เป็นผ้าสีดำกับสีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของโบด้านบนของน้องเนี่ยปอยใช้เป็นกิฟโบแบบนี้ค่ะ จะเป็นกิฟโบแบบนี้ปอยใช้อันที่เป็นสีชมพูนะคะ เอามาตัดแต่งใหม่ให้เป็นรูปเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ จากที่เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็เอามาเย็บติดบนหัวน้องค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นผ้าลูกไม้ที่คลุมหัวน้องอันนี้ปอยใช้เป็นผ้าปูโต๊ะเก่าๆนะคะ นี่ค่ะ เอามาตัดเป็นผืนเล็กๆ แล้วก็ใช้คลุมหัวน้องแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะทำเสร็จออกมาแล้วปอยก็ถูกใจมากๆนะคะ ชอบน้องตัวนี้มากเลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ